ถึงแล้วจ้า แบงคอกนะคะ พี่การ ไปแถวเดียวกัน 36.3 เหรอ โอเค เป็นตาพี่การแล้วนะ
เราก็รอนานเลย
ให้นั่งให้นั่งค่ะ
เราก็มาด้วยกันเนาะ
เออไม่ต้องแยกแล้ว
มันจะห่างไว้ไงนั่งในเครื่องบินนะ
ตอนนี้นะคะถึงกรุงเทพแล้วค่ะ
มายังกับปลากระป๋อง
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะได้ไปนอนโรงแรมไหนนะคะ
ตลกนะ
แต่ที่รู้ๆคือ ในกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
จะลงจากเครื่องแล้วมาให้เราห่าง
เราจะได้ไปพักโรงแรมไหน ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นไปแล้วค่ะ
มันเป็นงอม
เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ไม่มีเขียนไว้สักหัวกระดาษ ไม่เขียนไว้สามชื่ออะเลยไม่รู้
พนักงานพนักงานพนักงานบ๊ายบาย
อันนี้แต่ถามเขาบอก สามโรงแรมเนี่ยไม่ทราบสมุด
ฮัลโหลใครก็ไม่รู้ ฮัลโหลท่านผู้ชมในจินตนาการ
ฮัลโหลมันคงไม่ไหวแล้วล่ะ
ชลบุรีเขาแบบห้ามเข้าหรือเปล่า
ดีแล้วล่ะ ใกล้ๆนี่แหละ
สุวรรณภูมิจ้า เดี๋ยวเราก็รู้นะคะ เขาไม่ยอมบอกนะคะว่าไปโรงแรมไหนนะคะ
แสดงเราอยู่แถวประเวศ
ให้เรา อุบาราชุม
แค่เหรอ แต่ไม่มีบางโคนแน่เลยกรุงเทพอะนะ
ใช่ไม่มี
ตายแน่เป็นหายใจตรงไหนอะ
โอเค
หายใจกันตรงไหนในห้องนั้น
บ๊ายบาย เจอกัน
ประเวศก็
ตอนนี้ลุ้นระทึกกันมากนะคะ
ประเวศเขาขยะอยู่แล้ว
ว่าเขาจะพาเราไปนอนที่ไหน ตอนนี้เข้าเขตประเวศค่ะ
ประเวศก็ที่ทิ้งขยะอยู่แล้ว
ดูวิวทิวทัศน์น่านอนมากเลยแถวนี้ อ๋อ มาทางลัด
อ๋อ
อ๋อ ตกใจหมดเลย อุ้ยมีรถตำรวจนำด้วยเห็นไหม
ตรงนี้
มีรถตำรวจนำจ้า โอ้ย
มีรถตำรวจนำอันนี้ถ่ายรูปนี้ไม่ได้ธรรมดานะรถตำรวจนำนะ
ถ่ายมือถือ ถ่ายวิดีโออยู่จ้า
อ้าวเหรอ
ตอนนี้ทุกคนจะหัวใจเดียวกันนะคะ
เห็น
ตื่นเต้น โอ้นี่หรือเปล่าหมู่บ้านนี้
อยู่คนละหลังเลยนะ วิลล่าหรูส่วนตัว เออวิลล่าหรูส่วนตัว
คือสร้างไม่เสร็จอะสร้างไม่เสร็จ ไม่ทันได้สร้าง เออตื่นเต้นอะยังไม่ถึงเลยจ้า
เนี่ยโรงแรม
จริงเหรอ เฮ้ยนี่มันใช่เหรอ จริงเหรอ
นี่มันเหมือนทางเข้าหมู่บ้าน
ไม่ใช่หรอก อันนี้มันหรูมากเลยนะ
ตึกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน Hotel จริงๆ Elegant จริงๆ
เปล่า
ใช่ด้วย
Airport เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
Elegant เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ Elegant Airport Hotel จ้า เย้
เออ
โอเคเลยอ่ะ เฮ้ยแบบว่า
เนี่ยเหรอเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ที่มันชื่อแรกไง
ที่มีประตูว่างๆเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ
ไม่มี
นี่อันนี้ไม่ใช่นะคะ
มันชื่ออะไรเนี่ย Elegant เนี่ยค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่นะ
Elegant ชื่ออะไร
ใช่ Elegant
Elegant Airport Hotel
Elegant Hotel
โรงแรมใหม่
Airport Hotel
แต่มันไม่มีบางโคลนอ่ะเธอ
เฮ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ
กลัวคน
ถึงแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้ว
เขาเรียกโซนประเวศอะเส้นนั้นมันจะเป็น
นี่ค่ะอันนี้คอนเทนเนอร์นะจ๊ะ
ไม่มันก็กรุงเทพนี่แหละ
จะเอาคอนเทนเนอร์ไหน <laughs> นี่เข้าประต
ประเวศไม่ใช่สมุทรปราการมันอยู่โซนสวนหลวงร9แล้วก็พวก
ู hotel แล้วจ้า โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ซีคอนพวกอะไรนี้มันจะเป็นทางพระราม 9ตัดเข้าไปในกรุงเทพเส้นนี้เป็นทางจากสนาม
ยังไงนะคะ
ใจเย็นจะล้มลุกคลุกคลานกันตอนที่
มีเจ้าหน้าที่รอรับเรานะคะ
รถบัส
โอเคนะคะ เราลงไปก่อน